สวัสดีครับ วันนี้เรามาส่งรถเข็นโซลาร์เซลล์2โมเดล2แผงนะครับผมส่งที่อำเภอเมืองสุรินทร์นะครับผม ตัวนี้เป็นโมเดลรถเข็น2แผงครับใช้กับไดโว่4นิ้วนะครับผมไดโว่ตัวนี้เลยครับ4นิ้วเนาะ นี่ครับไดโว่ตัวนี้นะครับเดี๋ยวผมให้ดูสเปคไดโว่ก่อนตอนนี้ลูกค้าเราขอเขาต่อเป็นท่อ4นิ้วนะครับไม่ได้ใส่สายเนาะพอดีแก ให้ต่อเป็นท่อ4นิ้วผมก็ใช้กิ๊บล็อกนะครับเนาะจะสูบน้ำสระตัวนี้แหละครับตอนนี้เรามาดูสเปคปั๊มเนาะสเปคปั๊มก็ มันจะมองไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่เนาะสเปคปั๊มก็เดี๋ยวผมขอพูดเลยแล้วกันเนาะสเปคปั๊มนะครับเนาะสเปคปั๊มเป็น ปั๊ม ไดโวของ CTL 900 วัตต์นะครับตัวนี้เป็น ส่งสูง 7 เมตรนะครับแล้วก็เป็น ปริมาณน้ำก็ประมาณ 55,000 ลิตรต่อชั่วโมงเนาะก็ current ก็ 15 แอมป์นะครับโวลต์ก็ 48 ถึง 100 โวลต์เนาะทำงานที่ 30 ถึง 100 โวลต์นะครับ outlet ก็ออกประมาณ 4 นิ้วออก 4 นิ้วเลยครับแล้วก็ speed ก็อยู่ที่ 2,850 รอบต่อนาทีนะครับเนาะ พอดีมองไม่เห็นเนาะผมขออนุญาตนะสเปคปั๊มก็ตามที่ผมพูดแหละ เดี๋ยวค่อยไปดูในวิดีโออื่น4นิ้วรถเข็นก็สเปคปั๊มเดียวกันนะครับเนาะ ตัวนี้นะครับก็เป็นรถเข็นโมเดล สองแผงแบบพับได้เหมือนเดิมนะครับตัวนี้ก็เรากำลังจะลองหย่อนนะครับนะเดี๋ยวผมขอพับให้ดูก่อนนะแป๊บนึงนะ เดี๋ยวพับให้ดูก่อน ผมพับขออนุญาตพับข้างเดียวนะครับเนาะพอดีวันนี้แดดร้อนอยู่เดี๋ยวกด ตัวนี้นะครับเราจะพับได้แบบนี้นะครับแล้วก็เข็นย้ายง่ายนะครับตัวนี้ ตัวนี้เป็นโมเดล2แผงนะครับตัวนี้อยู่เราใช้แผง555 วัตต์ต่ออนุกรมนะครับก็ประมาณอยู่ที่98ถึง99โวลต์นะถึง100โวลต์นะ over current เนาะ เดี๋ยวผมกางออกนะครับ ชุดนี้นะครับเราก็แถมสายไฟให้เหมือนเดิมครับอยู่ที่20 เมตรนะครับเป็นสาย3คูณ 2.5 นะครับเป็น สายทอง สาย ฝอยแบบบีนะครับสายทองแดงนะครับเนาะตัวนี้ก็เราแยกบอร์ดออกเหมือนเดิมนะครับแยกบอร์ดออก เบรกเกอร์แล้วก็ใช้เป็นเบรกเกอร์16 แอมป์ DC นะครับ ตัวนี้ส่วนตัวนี้ก็เป็นแผง mono 2ด้านเหมือนเดิมนะครับ mono half cell 2ด้านเนาะตัวนี้ด้านล่างแล้วก็ด้านบนนะครับรับแสงได้2ด้าน แล้วก็เข้าท่อเข้าเฟกให้แบบดีนะครับสายไฟ20 เมตรนะ แล้วทีนี้เราจะหย่อนปั๊มนะครับทีนี้นะ เดี๋ยวผมจะหย่อนปั๊มให้ก่อนถ่ายนะ
มันจะมีดูดมีช็อตอะไรไหม ไม่เป็นไรใช่ไหม
ยาวพูด มันยาวเกินมันยาวเกิน ที่จริงเราไม่อยากให้มันโดนดินเท่าไหร่หรอก ผมนึกว่ามี submerse มีอะไรด้วย
เปล่าครับ
ถ้ามี submerse มันสูบน้ำใส่บ่อได้ด้วยนะ เจาะบาดาลแล้วแถวนี้ครับ
อันนี้มันใช้น้ำสระอย่างเดียว
ครับ
ไม่ได้เจาะบ่อเพราะว่าจะอยากใช้น้ำธรรมชาตินี่แหละน้ำบนดินนี่แหละ
ครับ น้ำบนดินมันแร่ธาตุมันเยอะกว่าเนาะ
ครับ อันนี้ลึก8 เมตรนะครับ
ครับผม โอเค ทีนี้เราจะเปิดให้ดูเลยนะครับตัวนี้
อ่า
ตัวนี้เปิดเลยปุ๊บ เปิดเบรกเกอร์ขึ้นเลย ดูน้ำออก แต่ว่าพี่เตะ มันสั้นเนาะมันไม่มี
ครับดู
ตัวนี้เราใช้ท่อนะครับตัวนี้เราใช้ท่อน้ำออกเต็มท่อนะครับ แต่ไม่ได้เป็นสายเนาะพุ่งนี่นะครับ ไม่ได้ต่อเนาะ ตัวนี้น้ำออกเต็มท่อนะครับ แต่เราตัวนี้คือลูกค้าแกให้ต่อท่อให้เนาะมัดเชือกนะมันจะไหลลงมัดเชือกได้คุณกันเลย โอเคเนาะ โอเคนะครับตัวนี้ <laughs> มันจะไหลเนาะเดี๋ยวเราจะมัดพุ่นไอ้ต้นใส่ใหม่ก็ได้ ครับผม ตอนนะครับให้พี่ต้นจะมัดให้เนาะเมื่อกี้ ตัวนี้น้ำออกเต็มท่อนะครับเนี่ย เราหย่อนไหลลงซะเนาะ <laughs> ครับผม
ก็ได้เนาะแต่มันดูมันก็สั้น
เดี๋ยวเราจะลองน้ำให้ดูอีกทีนะครับพอดีเรามัดเมื่อกี้มันไหลลงเนาะ โอเคเราจะลองน้ำให้ดู นี่นะครับ ตอนนี้4 เมตรนะครับพี่แต่ว่าเราลองให้ลูกค้าก่อน พี่ต้นวานเปิดเบรกเกอร์นะครับพี่ เอาขึ้นละ เอาเบรกเกอร์ขึ้นนะครับ เราไปดูน้ำออกกัน น้ำออกเต็มท่อนะครับเนี่ย อันนี้ครับนี่ แรงดีนะครับตัวนี้เป็นปั๊มแรงดันนะครับเนี่ย ตัวนี้ใส่ท่อนะ4 นิ้วนะครับ หย่อนลงก็ประมาณ เมตรกว่าๆนี่แหละครับ2 เมตร ตอนนี้เวลาลองก็เที่ยงพอดีนะครับประมาณเที่ยงพอดี เวลาเที่ยงพอดีนะครับ ตัวนี้เป็นรถเข็นโมเดลโซลาร์เซลล์นะครับ ตัวนี้เป็น2แผงอนุกรมนะครับไดโว่4 นิ้วนะครับไดโว่เป็นตัว แรงครึ่งนะครับตัวนี้ก็900 วัตต์นะครับโมเดลชุดนี้นะครับตัวนี้เราพร้อมใช้งานเลยครับสายยาวที่20 เมตรนะครับ ราคาอยู่ที่ 17,900 บาทนะครับ ไม่รวมค่าส่งนะครับ ค่าส่งเราคิดเป็นกิโลเมตรละ 15 บาทนะครับ ตัวนี้เราก็มาลองให้ลูกค้านะครับ คือ ลองให้ลูกค้าให้ดูว่าน้ำออกนะครับ ตัวนี้คือ ตอนนี้ลูกค้าแกขอให้เป็นหย่อนท่อนะ เพราะว่าแกเดินระบบไว้ แกก็ทำเป็นสวนพอเพียงนะครับเนาะผมขออนุญาตถ่ายนะครับ
เดี๋ยวใช่
ครับผม
เลยครับ
แกก็สูบน้ำใส่สระแกเป็นน้ำธรรมชาติครับ แกไม่ได้ พี่แกไม่ได้ มีบ่อ submerse เนาะ แกใช้น้ำธรรมชาติแกบอกว่ามันสวยอ่ะ อันนี้นะครับเผื่อใครเอาเป็นแนวทางนะครับ เนี่ย พี่ก็โอเคเลยครับเนี่ย มันอยากแล้งอยู่ปีนี้ แกเดินสายไปหมดแล้ว โอเคครับผม ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ ถ้าใครสนใจก็ในโปรไฟล์ของ TikTok จะมีเบอร์โทรและก็ add ไลน์มานะครับ แล้วก็ส่วนใน YouTube ก็จะมีในชื่อของคลิปก็จะมีเบอร์โทรอยู่นะครับ ตอนนี้อ่ะ ผมขออนุญาตจบคลิปแค่นี้นะครับผม โมเดลนี้นะครับอยู่ที่ 17,900 บาทนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ ครับสวัสดีครับ